อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะพุทธสุมนาภวันตุอโทปิสักกาจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายทิวาจรัตโตจะอารันติเยภะเลงตัสมาหิเนรักขตอัปปมัตตายังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเททักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปัตตาอม ตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปทเวงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเค